สวัสดีครับวันนี้เราจะมาคุยกันว่า iPhone 15 เนี่ยซื้อตัวไหนดีนะ คืออย่างเงี้ยมันมีประเด็นมากๆเลยคือมันจะมีคนลังเลหลายคนเลย เราเชื่อว่าหลายคนมากที่จะลังเลว่าเฮ้ยเราจะแบบไป 15 Pro ดีไหมเราจะไป 15 เฉยๆหรือจะไป 15 Plus หรือจะไป 15 Pro Max วันนี้เราก็เลยจะมาคุยกันว่าเฮ้ยต้องซื้อตัวไหนดีวะอ่ะเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า คือสเปคคร่าวๆเนี่ยเราคิดว่าหลายคนรู้อยู่แล้วเนาะว่าถ้าจัดเต็มจัดสุดเนี่ยต้องไป Pro Max เพราะว่าสเปคตัว Pro เฉยๆเนี่ยมันยังสเปคเรื่องกล้องยังไม่ได้จัดเต็มมากเท่าไหร่ส่วนตัว Pro ไอตัวส่วนตัว 15 กับ 15 Plus เนี่ยจะมีความเหมือนกันเลยก็คือสเปคข้างในคือสเปคของ 14 แหละแต่ว่า drop หน้าจอให้กากลงหน่อย แล้วก็ กล้องเหลือ 2 ตัว แล้วก็ USB Type C ไม่ได้เร็วเหมือนกับ 15 Pro หรือ 15 Pro Max นะครับ ฉะนั้นเราจะขอแบ่งเป็นตัวธรรมดากับตัว Pro แล้วกันอ่ะ แล้วคนซื้อตัวไหน จริงๆแล้วเราคิดว่าต้องดูตามการใช้งานเป็นหลักเลยดีกว่านะ หลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยถ้าแบบว่า ถ้า in case ที่แบบว่าเราแบบไม่ได้แบบคิดว่า มันรู้สึกมันแพงไปอย่างเงี้ย เราคิดว่าตัว plus หรือตัวธรรมดาก็เพียงพอทำไม อ่ะเรามาดูความต่างกันก่อน ความต่างอย่างแรกก็คือ 1 คือเรื่องกล้อง เรื่องกล้องเนี่ยกล้องของตัวธรรมดาเนี่ยมันจะมี 2 ตัวแล้วมันจะไม่มีเลนส์ซูมขนาดแบบเรียกว่าไม่มีเลนส์ซูมระยะ 5x อ่ะเออหรือ 5x อย่างเงี้ยเออประมาณนั้น แล้วเราต้องมาถามกันก่อนว่า การใช้งานของเราเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณแค่ถ่ายรูปลง IG อย่างเงี้ย เราคิดว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรเลยเว้ย เพราะว่าอะไร เพราะว่าคือไอ้ซูม 5x ต่อให้คุณไปซื้อตัว Pro ได้ขึ้นมา แล้วเวลาคุณไปดูคอนเสิร์ตอะแม่งมันก็ใช้ไม่ work อยู่ดีเว้ย ฉะนั้นเราคิดว่าตัวธรรมดาเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครแบบไม่ได้แบบเน้นเรื่องกล้องขนาดนั้นนะคือแบบถ่ายลง IG ใช้ชีวิตประจำวันทั่วไปแบบเราใช้นะย้ำว่าแบบเราใช้ เราคิดว่ามันเพียงพอแล้วเว้ย มันเพียงพอมากๆแล้ว เออ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณจะคาดหวังการใช้งานระดับ Pro อย่างเงี้ย บางทีเรารู้สึกว่าการข้ามไปเป็นใช้กล้องอย่างนั้นน่าจะ work กว่า แล้วก็รวมถึงไอตัว 15 Pro Max เนี่ยไอกล้องที่มันจะได้ต้องได้เป็น ซูม 5 เท่าใช่ปะเป็น periscope อย่างเงี้ยมันดันมาอยู่ในตัวท็อปอย่างเดียวไงหมายความว่าถ้าเกิดคุณซื้อ 15 เฉยๆอย่างเงี้ย อันนี้เราคิดว่าการโดดข้ามไป 15 Pro Max น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่า แต่ว่าก็ต้องแลกกับน้ำหนักที่มันมากขึ้นถูกปะ อ่ะถัดมาอย่างที่ 2 ที่ต่างกันคืออะไร จอของ iPhone 15 เฉยๆเนี่ยกับตระกูล Pro เนี่ย ความ refresh rate มันต่างกันยังไงต่างกันยังไง คืออย่างนี้ refresh rate เนี่ยมันคือถ้าเกิดพูดตรงคืออัตราการกระพริบหรือมันทำเหมือนกับว่าแบบรูปอ่ะมันจะเคลื่อนไหว smooth ขึ้นการ scroll เมนูการปัดถอย Facebook หรืออะไรอย่างเงี้ยเล่นเกมอย่างเงี้ย120 เฮิร์ตซ์มันย่อมดีกว่าเสมอ ดีกว่า 60 แต่ 60 ไม่ได้แบบว่าใช้ไม่ได้เว้ย คืออย่างกับเราอ่ะ เราเป็นคนที่โอเคแหละ เรา prefer แบบเราชอบมากไอ้จอ 120 เฮิร์ตซ์เราชอบจริงๆนะ แต่เราก็แบบรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าใช้60ในยุคปัจจุบันเนี้ยมันแย่ไหมโอเคแหละมันอาจจะไม่ได้ดีที่สุดแต่เรามองว่ามันไม่ได้แย่มาก ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่แบบว่าคุณมี product ที่บ้านอย่างเงี้ยที่แบบว่าอาจจะแบบ เป็นเรียกว่าไงเดียมี iPad Pro อย่างเงี้ยมี iPad Pro ซึ่งอาจจะเป็นแค่ product ไม่กี่อย่างของ Apple ที่เป็น120 Hz หรือคุณแบบไม่ได้หรือถ้าเกิดคุณแบบว่าไม่ได้ใช้แบบ14 Pro 14 Pro Max มาก่อนอย่างเงี้ยเราว่าไอ้ตรงเนี้ยจะไม่เป็นปัญหาสำหรับคนที่ แบบว่าดูจอ 120 Hz มาก่อนเว้ยอย่างกับบางคนที่แบบว่าเขาอาจจะใช้แบบ11 Pro Max อะไรพวกเนี้ยมาคือถ้าเกิดว่าคนที่ใช้ iPhone ที่เป็นจอที่เป็นแบบว่าเหมือน 60 Hz มาก่อนนะแล้วเขาโดดมาเป็น 15 เฉยๆเงี้ยเราคิดว่าเขาจะไม่มีปัญหากับตรงนี้เว้ย คือถามว่ามันคุ้มไหมที่จะเพิ่มเงินจริงๆแล้วถ้าเกิดเราไปมองไอตัว 15 plus น่ะ 15 plus มันราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่นะ3 3 7 4 1 4 1 900 ใช่ปะกับส่วนต่างของ 15 Pro Max ที่256 กิกะไบต์เท่ากันเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 48,900 อย่างเงี้ยเราคิดว่าถ้าส่วนต่าง 7,000 อ่ะคุณยอมรับได้คุณข้ามไปได้แต่ถ้าเกิดว่าไอ้ตรง 7,000 เนี่ยเราคิดว่าเฮ้ยเราไม่ใช้ขนาดนั้นเราคิดว่ามันเพียงพอแล้วอ่ะถัดมา USB Type C อันนี้เป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่า หลายคนน่ะ ชอบเป็นประเด็นกับตรงนี้มากเลยเว้ย อ่ะอย่างนี้ก่อน USB Type C ของ iPhone 15 ธรรมดาความเร็วในการถ่ายโอนข้อมูลน่ะมันช้าเว้ยมันช้ากว่า iPhone 15 ตระกูล Pro เนี่ยประมาณ10เท่าเลยเป็นอย่างน้อยอ่ะเป็นอย่างน้อย20 10เท่า20เท่าอ่ะ แต่ฟังกันนะ เราลองมานับจำนวนครั้งอ่ะที่พวกเราจะต้องใช้ iPhone ในการต่อเข้ากับคอมอ่ะเราใช้กี่ครั้งดีกว่า อันนี้คือ คำถามหลักที่คุณควรจะต้องถามตัวเองต้องตอบเองให้ได้ว่าคุณทำอย่างเงี้ยกี่ครั้ง แล้วถ้าเกิดสมมติว่าคุณบอกว่าเฮ้ยแต่แบบ15 Pro Max เนี่ยหรือ15 Pro เนี่ยมันเป็นแบบ USB Type C ที่แม่งเร็วจัดๆอ่ะหรือเขาเรียกว่ามาตรฐาน Thunderbolt ช่างแม่งเหอะคือมาตรฐานมันดีกว่ามันเร็วกว่ามากแต่ประเด็นคือว่า คุณก็ต้องซื้อสายต่างหากไว้ซึ่งเส้นละประมาณ 2,590 2,690 อ่ะถึงคุณถึงจะได้ใช้มาตรฐาน Thunderbolt อ่ะนึกออกปะแล้วถ้าเกิดสมมติว่าคุณใช้ PC อ่ะคอมทั่วไปที่ไม่ใช่ Mac อ่ะ เราคิดว่าหลายหลายบอร์ดอ่ะไม่มีพอร์ต Thunderbolt เว้ยคือมันมี USB Type C จริงแต่ไม่มี Thunderbolt ฉะนั้นเรารู้สึกว่า ซื้อไปอ่ะบางทีอ่ะดูการใช้งานเป็นหลักเราว่าแม่งจะ work กว่าคือหมายความว่าถ้าเกิดสมมติว่าคุณซื้อ 15 Pro Max ไปอย่างเงี้ยแต่ว่าคอมที่คุณใช้อย่างเงี้ยมันไม่มีสิ่งที่เรียกว่า Thunderbolt มาตรฐาน Thunderbolt Standard อย่างเงี้ยเท่ากับว่าคือ iPhone อ่ะคุณมี Thunderbolt เว้ยแต่เวลาคุณเอาไปเสียบกับคอมอ่ะคอมคุณไม่ได้รองรับ Thunderbolt ไงฉะนั้นความเร็วที่ใช้ในการถ่ายข้อมูลอ่ะ มันก็จะกลายเป็น Type C รู้สึกมาตรฐาน 3.1 หรือ 3.2 ซึ่งเราก็มองว่ามันก็ไม่ได้เร็วกว่า Thunderbolt มันก็เฉยๆอ่ะ หมายความว่าถ้าเกิดว่าคุณจะใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพอย่างเงี้ย เหมือนบังคับว่าต้องใช้กับ MacBook ด้วยเพราะ MacBook ทุกรุ่นมั้งเขาให้ Thunderbolt เป็น standard ดมาตรฐานอยู่แล้วกับ Type C อย่างเงี้ย อ่ะถัดมาประเด็นอะไรที่มันต่างกันอีกเรื่องสี คือเราอ่ะไปจับมาหมดแล้วทุกสีถ้าเป็น iPhone 15 เฉยๆก็คือเหลืองเหลืองดำ สีเขียวอะไรอย่างเงี้ยเรามองว่าสีของ iPhone ไอ้พวกแบบ ไอ้พวก 15 15 plus เนี่ยสีมันมีความละมุนอ่ะสีมันมีความละมุนมากแล้วรู้สึกว่า Apple ดูตั้งใจทำสีรอบเนี้ย ดีกว่า iPhone รุ่นก่อนๆที่เป็นตัวปกติมากๆเท่าที่เราสังเกตนะเราว่ามันดูโอเคกว่ามากๆเลย กับสีที่แบบดูมีความตั้งใจทำมีการเก็บ detail อะไรต่างๆเนี่ยเราว่าดีกว่า ส่วนไอตัว 15 Pro หรือ 15 Pro Max เนี่ยเรารู้สึกว่าแม่งเป็นสีที่แม่งดูจริงจังขึ้นมาอีกระดับนึงอะคือแต่ก่อนเนี่ยด้วยความที่ว่า body ของในส่วนของ iPhone ตระกูล Pro เนี่ยมันไม่ได้ใช้ไทเทเนียมเหมือนใช้เป็นสแตนเลสป่ะหรือใช้เป็นอะไรสักอย่างหรือเป็นอลูมิเนียมหรืออะไรสักอย่างประมาณนี้แหละ รู้สึกแต่ก่อนน่ะ iPhone น่ะมันยังดูไม่ได้ดูจริงจังขนาดนี้พอมาใส่ไทเทเนียมเข้ามาไทเทเนียมมันดูมีความแบบ อุ้ยจริงจังมากจริงจังแบบดูจริงจังขึ้นมาต่อให้แบบว่าคุณจะเลือกสีที่แบบ natural titanium หรือแบบคุณจะเลือกแบบสี white titanium อะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็รู้สึกมันมีความจริงจังอะเว้ยคือเรารู้สึกว่ารอบเนี้ยสิ่งที่ Apple พยายามทำก็คือว่า แบบพยายามแบ่งกลุ่มลูกค้าให้มันชัดขึ้นอย่างเงี้ยแต่คือเราคิดว่าปีหน้า iPhone 16อะได้จอ 120 Hz แหละหรือไม่งั้นก็กักหน่อยก็ 90 Hz แน่ๆอะฉะนั้นคือเราคิดว่าถ้าเกิดว่าใครอะที่แบบว่าดูให้ดูการใช้งานของตัวเองเป็นหลักกับดูงบประมาณนะให้เอา2อย่างเนี่ยพยายามมา match กันให้ได้ฉะนั้นเราจะไม่อวยว่าตัวไหนมันดีกว่ากันแล้วนะเราจะรู้สึกแค่ว่าดูการใช้งานเป็นหลักถ้าเกิดว่าวันๆเลยนะอ่ะไอ้แบบนี้แล้วเกิดว่าวันการใช้งานของคุณเนี่ยเป็นแค่การถ่าย Facebook ถ่ายลง IG นิดๆหน่อยๆลงนั่นลงนี่นิดหน่อยแบบไม่ได้แบบใช้เพื่อถ่ายวิดีโอจ๋าเอางานมาตัดต่อใน MacBook อย่างเงี้ยเรามองว่าใช้ตัวไหนก็ไม่ต่างกันจริงๆเว้ยแล้วไอ้เรื่องสีอ่ะเราคิดว่าไม่ต้องมายขนาดนั้นก็ได้จริงอาจจะมองว่าใส่เคสก็จบไงประมาณนั้นฉะนั้นคือถ้าดูการใช้งานเป็นหลักอะถ้าเกิดว่าคุณใช้งานในชีวิตประจำวันเหมือนคนทั่วไปอะเราว่า iPhone ตัวไหนก็ไม่ต่างกันแต่ถ้าเกิดว่าอ่ะคุณเริ่มมีการใช้งานที่มันจริงจังขึ้นแหละ คุณต้องถ่ายวิดีโอหนักมากคุณต้องใช้กล้องหนักมากหรือคุณต้องการการเล่นเกมที่มันหนักมากๆอย่างเงี้ยใช้คำว่าหนักมากเลยนะแบบคุณจะเป็นแบบไปเป็นเกมเมอร์ที่จริงจังกับเกมมากขึ้นอย่างเงี้ยเรามองว่า iPhone 15 Pro 15 Pro Max น่าจะตอบโจทย์การทำงานเฉพาะทางอย่างนั้นนะมากกว่า ซึ่งถ้าเกิดว่าเงินคุณเหลือ ถ้าเกิดคุณจะบอกว่าเฮ้ยเราไม่สามารถซื้อ 15 Pro หรือ 15 Pro Max มาใช้ถ่าย Facebook ไม่ได้หรอ มันก็ใช้ได้ไง แต่ไม่มีใครห้ามไงนึกออกปะคือเหมือนกับว่าถ้าเกิด budget มันไม่ได้เพียงพอเราคิดว่าใช้ตัวไหนอ่ะ มันใช้ตัวไหนก็ควรจะต้องแบบคิดพิจารณาถึงแบบ วัตถุประสงค์การใช้งานอ่ะมันแค่นี้เองไว้แล้วมันแค่นี้เองหลักมันแค่นี้ฉะนั้นเราคิดว่าไม่ต้องห่วงภาพลักษณ์อะยังไงภาพลักษณ์ของ iPhone ถ้าเกิดว่ามองกันทั่วไปอะมันก็ยังโอเคกว่า Android แต่ว่า Android ไม่กดกันนะเพราะว่าเราก็ใช้ Android มาก่อน คือภาพลักษณ์ของ iPhone อะเรายังมองว่ามันก็ยังดูดีกว่า Android อยู่ดีหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยคือเราคิดว่า คนจะต้องแบบไม่ต้องซีเรียสเรื่องนี้แล้วอะคือ ฉะนั้นสรุปง่ายคือดูตามการใช้งานครับ ถ้าเกิดว่าใช้งานทั่วไปอย่างเงี้ยเรามองว่า 15 ธรรมดาก็พอแล้ว หรือ 15 plus ก็พอแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้งานแบบจริงๆจังมากๆเงี้ยเราว่าไป 15 Pro 15 Pro Max ดีกว่านะครับ ก็ประมาณนั้นแหละ ในส่วนต่างของ CPU อย่างเงี้ยเราไม่พูดถึงแล้วกันว่าคนใช้งานทั่วไปอ่ะไม่เห็นความแตกต่างขนาดนั้น ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ